เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่อะไรอะนั่นมัน Black Mist หมอกทมิฬที่กลืนกินและเปลี่ยนทุกชีวิตให้กลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่แสนหิวโหยนี่นะ มันมาถึงที่นี่แล้ว ว้านะหนีเร็วเจ้าข้าเอ้ย ใครช้ากลายเป็นผีเขียวอีไม่รู้ด้วยนะวิ่ง วิ่งไปให้ไกล กะกิมหาตั้งนาน ไปกันเร็ว ที่นี่มันอันตรายนะ
เหมียว
ราชันเริ่มเดินหมากแห่งความตาย หมอกทมิฬพวยพุ่งไปทั่วสารทิศ เสียงกรีดร้องและความทรมานกึกก้องไปทั่วแผ่นดิน การล่มสลายครั้งยิ่งใหญ่ได้มาถึงรูนเทอร่าแล้ว และสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Ruination ที่กำลังเกิดขึ้นเลยเนี่ย ก็ต้องขอถามหน่อยว่าไปหลบอยู่ใต้กะลาหรือว่าหลังเขาที่ไหนฮะ <coughs> โทษทีโทษทีตะกี้น่าจะเป็นผลจากการสูด Black Mist มากเกินไป นั่นแหละ เพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับอีเวนต์ Sentinels of Light ที่กำลังจะมาถึง ผม Mac The Game Room จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ที่ทุกคนควรจะรู้ เพื่อที่จะได้ไปสนุกกับอีเวนต์ครั้งนี้ได้อย่างเต็มอรรถรสและไม่ต้องไปทำหน้าเด๋อเด๋อดาดาเวลาคนเขาคุยกันเรื่องเนื้อเรื่องอีกต่อไป เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นของหายนะในครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นที่คามาวออาณาจักรนักล่าอาณานิคมที่แสนจะยิ่งใหญ่ เรียกได้ว่าน็อกซัสมาเห็นเนี่ยยังต้องอาย พวกเขายึดครองประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่สนใจสิ่งที่ตามมา ทุกๆ อย่างเป็นไปได้สวย จนกระทั่งกษัตริย์องค์ปัจจุบันในตอนนั้น เกิดจอเทากระทันหันทำให้วีเอโกผู้ซึ่งเป็นน้องชาย ต้องขึ้นครองราชย์แทน และด้วยนิสัยที่เห็นแก่ตัวร่วมกับทักษะในการปกครองที่ติดลบทำให้การครองราชย์ของวีเอโกนั้นดำเนินไปอย่างโกลาหลราวกับระบบ matchmaking วันหนึ่งวีเอโกได้พบกับหญิงสาวชาวบ้านที่มีนามว่าอิโซดและเกิดตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง เขาทุ่มเททุกอย่างในอำนาจของเขาเพื่อทำให้เธอรับรัก สุดท้ายพวกเขาก็แต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปจนกระทั่งเหล่าขุนนางที่อยู่รอบๆตัววีเอโกที่กำหมัดมานานมากๆแล้ว รวมตัวกันโหวตวีเอโกออกในรูปแบบของมือสังหารและมีดเคลือบพิษ แต่องครักษ์ของวีเอโกทำหน้าที่ได้ดีเกินไป จึงปัดมีดไปเสียบที่อิโซดจนทำให้เธอเสียชีวิตเพราะยาพิษวีเอโกทุ่มเททุกอย่างให้กับการนำราชินีของเขากลับมา และในที่สุดก็เป็นองครักษ์คนที่ทำหน้าที่ได้ดีเกินไปของเขานั่นเอง ที่ได้ค้นพบ Blessed Isles เกาะวิเศษอันแสนลึกลับที่มีน้ำพุแห่งชีวิต ที่ว่ากันว่าสามารถรักษาอาการป่วยได้ทุกชนิด ราชันคลั่งรัก ยกทัพบุกไปยัง Blessed Isle อย่างรวดเร็วราวกับมี buff บารอน เขาสังหารทุกคนที่ขวางหน้า จนกระทั่งไปถึงบ่อน้ำวิเศษนำร่างของอิโซดลงไปแช่ในบ่อน้ำและปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น อิโซดฟื้นกลับมามีชีวิต แต่ในฐานะของวิญญาณร้ายที่ถูกดึงกลับมาจากความตาย อิโซดที่โกรธแค้นและก็สับสน จึงทำในสิ่งที่คนสับสนก็ชอบทำกัน นั่นก็คือการหยิบดาบเวทมนต์ของราชันคลั่งรักสุด emo ขึ้นมา แล้วก็เสียบทะลุอกของวีเอโกทำให้พลังเวทของดาบวิเศษและน้ำแห่งชีวิตปะทะกัน ตูม ทุกชีวิตที่อยู่ใน Blessed Isle ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นวิญญาณร้ายที่ไม่มีวันตาย แต่ก็ไม่มีชีวิตเช่นกัน และจากวันนั้นเป็นต้นมา Blessed Isles ก็ถูกรู้จักในชื่อของ Shadow Isles เกาะแห่งความ spooky ที่ล้อมรอบด้วย Black Mist หมอกทมิฬที่เต็มไปด้วยวิญญาณร้ายซึ่งพวยพุ่งออกมาจากรูที่อกของวีเอโก Black Mist ที่เป็นดังอวัยวะของ Ruined King มีความต้องการเดียว นั่นก็คือการกลืนกินทุกชีวิต และตามหาเศษเสี้ยววิญญาณของอิโซดที่หายไปในการระเบิด เพื่อที่ราชันและราชินีแห่งความล่มสลาย จะได้กลับมาอยู่คู่กันอีกครั้ง แต่ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมไปทั่วดินแดน ก็ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังจากเหล่า Sentinels of Light ภาคีแห่งองครักษ์อันเก่าแก่ ที่มีต้นกำเนิดมาจาก Blessed Isles พวกเขาคือผู้ปกปักรักษาผู้คนในรูนเทอร่าจากวิญญาณร้ายที่พวยพุ่งออกมาจาก Black Mist โดยการใช้ Relic Stone ที่สามารถดึงพลังจากวิญญาณของผู้ใช้ออกมาเป็นแสงเพื่อทำลายล้างความมืด ในปัจจุบันพวกเขามีจำนวนเหลือน้อยลงมาก แต่เมื่อแผนการของ Viego เข้าสู่ขั้นใหม่ทำให้เซนนาและลูเชียน สมาชิกของ Sentinels of Light ที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงต้อง recruit สมาชิกใหม่ เพื่อที่จะต่อกรกับกองทัพของ Ruined King ไม่ว่าจะเป็นนักล่าปีศาจจากเดมาเซีย นักรำดาบจากไอโอเนีย หรือทหารผู้กลับใจจากน็อกซัส รวมถึงสมาชิกคนใหม่ล่าสุดอย่างอักชาน Sentinel of Light จากชูริมา สุดท้ายแล้วรูนเทอร่าจะสามารถรอดพ้นมหันตภัยครั้งนี้ไปได้หรือไม่ เหล่าองครักษ์จะสามารถหยุดยั้งการล่มสลายได้หรือเปล่า โชคชะตาของทุกสิ่งอยู่ในมือของพวกคุณแล้ว Event Sentinels of Light จะมาพร้อมกับแชมเปี้ยนใหม่ 3 คนที่จะมาสู่ LOL Wild Rift นั่นก็คือ Lucian เซนาและอักชาน ซึ่งจะมาพร้อมกับ mechanic พิเศษ นั่นก็คือ Sentinel HQ ที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้อัพเลเวลให้กับ Sentinel แต่ละคน เพื่อรับรางวัลสุดพิเศษมากมาย นอกจากนั้นในการอัพเลเวล Sentinel HQ ทุกๆ ครั้ง คุณจะได้ช่วยในการเพิ่มเงินบริจาคของ Riot เข้าสู่ Riot Games Social Impact Fund อีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า รีบกระโดดเข้าไปใน LOL Wild Rift เพื่อต่อสู้กับหมอกทมิฬและหยุดยั้ง Ruination ก่อนที่มันจะทำให้รูนเทอร่าของพวกเราล่มสลาย เอาละวันนี้ผมแม็ก The Game Room ต้องขอตัวลาไปก่อน รอก่อนนะกิม เดี๋ยวจะไปช่วยออกมาให้ได้เลยอย่า